ได้ยินเสียงนกไหม
นกลองปุ๊บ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 เจอ นกอะไรอ่ะ
ดูเต็มเลยตรงนู้นน่ะ
มันชื่อนกอะไรนะหมอ
ก็แต่แต่แวดไง
มันกลัวมาก ลูกสวยมาก
ตรงนู้นมีหลายตัว
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ จังหวัดเพชรบุรี แล้ววันนี้เรานะคะจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะคะ อากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ไม่ถึงกับเย็นมากนะคะ
อืม
มีที่จอดรถให้ใกล้กับจุดบริเวณที่เรากางเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ น้ำเย็นมาก สะอาดนะคะ แยกชายหญิงชัดเจน นี่ก็จะเป็นมื้อเช้าของเรานะคะ
นี่เผาบ้านมันเนี่ย
เชฟมาจาก
นี่ไฟไหม้ต้องเรียกรถดับเพลิงมาเนี่ย
เนื้อแท้เนี่ย ต้องโรยพริกไทยแล้วเนี่ย โรยเกลือ
<laughs> ตอนนี้ควันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย นี่เนื้อย่าง หอมหอม
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเข้าอุทยานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนไทยนะคะ หนึ่งร้อย บาท เด็ก สี่สิบ บาท แล้วก็จะเป็นราคาชาวต่างชาตินะคะ จะอยู่ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ สามร้อย บาท เด็ก สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็บวกค่ายานพาหนะอีก สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าราคา หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่ง หนึ่งคืนนะคะ หนึ่งหลัง
นี่ตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณลานชมวิว ห้ามกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้วิวดี
เออตรงเลย
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้จะเป็นที่ลงเรือใช่ไหม
ใช่
อันนี้เรือข้ามข้ามไปไหนมั่ง
ก็คือนั่งนั่งรอบเกาะเฉยๆนั่งชม รอบเขื่อน
เราเราถามใครได้บ้างเนี่ย
เข้ายาอ้อมเนี่ย <laughs>
<laughs> ลงไปแล้ว แล้ว
ยายคนของไป แต่ถ้า เขามีแฟนเขามีคนเขาอยู่เขาก็ไป
อ๋อ
ค่า ค่าบริการเงี้ยเท่าไหร่อะคะ
หกร้อยบาท
หกร้อยเหมาลำ
เหมาลำจะนั่งได้กี่คนนะคะ
ใช่ ได้ แปดคนทำได้แปดคน
แปดคนจะเหมาลำกี่คนก็ได้ไปอ่ะแต่ว่าจำกัดสูงสุดละแปดคน
อ๋อ แล้ว แล้วมีกิจกรรมอะไรคะ นอกจากล่องเรือ
ก็ไปดูลิงโดดน้ำให้อาหารลิงแล้วก็ผ่านเกาะรอเก้าที่พ่อหลวงเขาสร้างเขื่อนเสร็จต้องไปเสด็จที่นั่นแล้วผ่าน
อ๋อ
เหมาลำหกร้อยบาท
หกร้อย อันนี้ใช้เวลาไปประมาณ
สี่ห้า
สี่ห้านาทีไปกลับใช่ไหม อืม
นู่นละไปหลายขอบได้นู่นโอ้
นู
้
อืมอ้อมไปนู่นเลย
เดี๋ยว
น่าไปเนาะ
มาใหม่มาใหม่มานั่ง
สนใจไหม นะ
เดี๋ยว
รถให้
โอ้โห
<laughs> มากันแค่นี้
ดี เดี๋ยวพอไปถึงบ้าน โอ้โหคือว่าคือคนครับสามชั่วโมง
จะ
เรือขึ้นรถยนต์ไปแหละ
ร่วงกลางทาง
เสียงเรือดังมากอ่ะ
ที่ผมว่าอ่ะติดลมบนมันก็ไปงั้นแหละ
ติดกลางน้ำ
นู่นตรงนู้นจะเป็นบริเวณที่เรากางเต็นท์กัน น่าจะเป็นลานสุดท้ายปะตัวเองตรงนู้นอ่ะ
ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแวะดูสันเขื่อนแก่งกระจานกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เรากางเต็นท์เลย ขับรถไปอีกประมาณ ห้านาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว
มันอยู่ใกล้ๆกับที่จุดเป็นจุดกางเต็นท์น่ะ นั่นน่ะข้างบนนะ
นั่นแหละสันเขื่อน
นั่นไงเห็นสันเขื่อนแล้ว
อ่ามันเป็นโรงผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ฟ้า
อืม
โรงผลิตไฟฟ้ากระแสน้ำ
อืม
เนี่ยเข้าโรงไฟฟ้าเนี่ยเขามี
ทางขึ้นเขื่อนเข้าโรงไฟฟ้า
ส่วนใหญ่เขื่อนเนี่ยเขาจะเขาจะทำ
ทำโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าหมดอ่ะ
แต่แก่งกระจานใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
อืมปล่อยนั่นแค่นั้นเอง
เขาอะไร
กลับรถ เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ถึงสันเขื่อนแล้วข้างบน
นี่ไฟเขื่อน
ใช่ที่เราเคยมาถ่ายรูปกันไหม
ใช่ที่เราเคยมา
ป้ายอยู่ตรงกลาง
เออ นะสูงลิบลิ่วเลย
อีกสองร้อยเมตรกลับรถ
กระแสไฟฟ้ามันมีเก่าจังวะ
อีกแปดร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่ ที่แก่งกระจาน นี่ก็จะเป็นวิวด้านบน
ไปนั่งเรือตรงนี้เหรอครับ
เป็นนั่งเรือชมเขื่อนรอบอ่าวใหญ่
อ๋อ
ประมาณสี่สิบนาทีพาดูลิงดำน้ำได้
อ๋อ มันใช่ที่เดียวกับที่ตรงอุทยานไหมคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะพี่ พาไปดูลิงดำน้ำนั่ง
อ๋อ ระวังรถค่ะพี่
นั่งชมรอบอ่าวใหญ่เลย
อ๋อ เขามีกิจกรรมให้เกาะลิงดำน้ำ มันชื่อมันเป็นเกาะเหรอคะ
ค่ะเป็นเกาะลิงดำน้ำ
อ๋อ เกาะลิงดำน้ำ
ค่ะวันนี้เราก็ขอรีวิวนะคะ พอคร่าวๆนะคะสำหรับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าวันหยุดครอบครัวแบบนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ Familyday บ๊ายบาย